นาทีเดือด บุกจับสันธนะ ข้อหาอั้งยี่ พบคดีอุ้มรีดไถชาวไต้หวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สันธนะประยูรรัตน์หอบสังขารมอบตัวคดีอุ้มหนุ่มไต้หวันรีดค่าไถ่ สองล้านดอลลาร์ น้ำตาคลอเบ้า อ้างเพิ่งหายป่วยโควิด ทำหนังสือแจ้งแล้ว แต่ยังจะถูกออกหมายจับ ลั่นพร้อมสู้คดี หากได้รับอิสรภาพเตรียมฟ้องกลับ ผบตร ผู้บัญชาการนและพนักงานสอบสวน เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สาม สิงหาคม ที่สน.ทองหล่อ นายสันธนะ ประยูรรัตน์ อดีตตำรวจสันติบาล พร้อมพวกและทนายความ เดินทางเข้ามอบตัวกับพันตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัส ผู้บัญชาการสน.ทองหล่อ หลังถูกศาลอาญากรุงเทพใต้ ออกหมายจับเลขที่ สามหกสองทับสองห้าหกสี่ ในข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรข่มขืนใจ จากคดีอุ้มรีดไถชาวไต้หวัน โดยนายสันธนะมีอาการอิดโรย หลังจากที่ตนเองเพิ่งหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า ส่วนทีมงานพนักงานสอบสวนและฝ่ายสืบสวนที่เกี่ยวข้อง ได้เตรียมตัวสวมชุด พี พี อี ปฏิบัติหน้าที่กันทุกนาย เนื่องจากทราบข้อมูลว่านายสันธนะเพิ่งหายป่วยกลับจากโรงพยาบาลมา และยังอยู่ระหว่างการกักตัวต่อที่บ้านพัก นายสันธนะกล่าวทั้งน้ำตาและมีท่าทีคล้ายคนเหนื่อยหอบตลอดเวลา ก่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนว่า ที่เดินทางมาวันนี้เพราะทางพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อได้ไปยื่นขออนุมัติหมายจับศาลในคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งตั้งสี่เดือนแล้ว และมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาต่างชาติ รวมถึงผู้ต้องหาอื่นๆอีกหลายคน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และตนเคยแถลงข้อเท็จจริงไปแล้วว่า ตนรู้จักกับชาวต่างชาติเหล่านั้น แต่ว่าไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคดี จนคดีนี้สำนวนการสอบสวนจะครบฝากขังในวันศุกร์ที่ หก สิงหาคมนี้ พนักงานสอบสวนจะต้องนำสำนวนส่งอัยการ ส่วนตนเองก็กำลังพักรักษาตัวเกี่ยวกับการติดโรคโควิด สิบเก้า มีใบแพทย์ยืนยัน ซึ่งก็ยังอยู่ในระหว่างการกักตัวต่อ ที่บ้านพักจะครบกำหนดในวันศุกร์ที่ หก สิงหาคมนี้เช่นกัน คดีเกิดมา สี่ เดือนแล้ว อีก สี่ วันพนักงานสอบสวนที่โรงพักนี้ ก็กลั่นแกล้งตนขอหมายจับ ยัดข้อหาตนให้อยู่ในสำนวนคดีเดียวกัน เรื่องนี้ตนคิดว่าจะต่อสู้อย่างถึงที่สุด นายสันธนะกล่าวต่อว่า ตนทั้งเจ็บใจและทรมานกาย หลังต้องต่อสู้จนตัวเองรอดจากโรคโควิด สิบเก้า ขอเรียนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่า ตนก็เป็นประชาชนคนหนึ่งในประเทศนี้ ท่านต้องรับผิดชอบกับการทำหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทั้งสองคนทราบดี